สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตหน่อตอน นะครับที่ผมได้แยกออกมาจากต้นแม่นะครับแล้วก็นำมา ชำไว้ในถังดำนะครับท่านผู้ชม ก็ผ่านมา1 เดือนนะครับท่านผู้ชม ก็1 เดือนแล้วนะครับ วันที่4ตุลาคมนะครับที่ผมได้ชำหน่อ ในกระถางนี้นะครับเป็นหน่อตอนทั้ง4หน่อนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของถังดำนะครับ เป็นถังดำทั่วๆไปนะครับ บางท่านก็นำไปดัดแปลงเป็นถังขยะนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะนำมา เป็นอุปกรณ์ในการชำนะครับ ผมก็จะเจาะรูด้านข้างแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าก้นกระถางนะครับ ไม่ได้เจาะรูนะครับท่านผู้ชม เมื่อเรา รดน้ำนะครับ ลงไปนะครับ แต่ว่าหน่อตอนผมจะรดน้ำไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็วันเว้นวันนะครับ ในช่วงนี้ น้ำนะครับก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ความชื้น หรือว่า ทำให้ดินด้านล่างนี่แฉะมากนะครับท่านผู้ชม น้ำจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ จะไม่ซึมผ่าน ลงไปดินนะครับ เพราะว่าไม่ได้เจาะรูนะครับ ก็จะรักษาความชุ่มชื้นได้ดีกว่าที่ ก้นถังทะลุนะครับ หรือว่ามีรูนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าจะประหยัดน้ำนะครับ ในการให้น้ำวันเว้นวันนะครับ ไม่ให้น้ำเยอะนะครับ เหมือนกับ หน่อชำที่ไม่ตอนทั่วๆไปนะครับท่านผู้ชม มาดูสภาพ ของใบนะครับท่านผู้ชม ครับ แล้วก็ก้านใบนะครับ ก็ บางหน่อนะครับ ก็เป็นปกติดีนะครับ ก็ยังเขียวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็บางหน่อนะครับ ก็มีก้านใบ บางก้านใบนะครับ ที่ อาจจะออกมาก่อนนะครับ ก็ทำให้เหี่ยวแห้งนะครับ มี2ก้านใบนะครับสำหรับหน่อนี้นะครับ ก็ในการนำชำหน่อตอนนะครับ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ในวันแรก ก็จะใช้ ด้านในนะครับ เป็น ผ้าสแลนนะครับ อาจจะเป็นสีเขียวหรือว่าสีดำก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ห่อไว้ด้านในนะครับ แล้วก็ด้านนอกนะครับ ก็เป็นถุงพลาสติกใสนะครับ สวมเอาไว้นะครับท่านผู้ชม โดยที่ด้านบนนะครับ เจาะรูแค่รูเล็กๆเองนะครับ เท่ากับรูเข็มนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้ อากาศถ่ายเทได้นะครับ ใน ส่วนบน ของยอดนะครับ หรือว่าของใบนะครับ ในแต่ละหน่อนะครับท่านผู้ชม น้ำฝนนี่จะ เข้าไม่ได้หรือว่าเข้าได้น้อยนะครับในส่วนด้านบนของ ถุงนะครับ ก็จะเป็นก้นถุงนะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีน้ำนะครับ น้ำนี้ไม่ใช่น้ำฝนนะครับท่านผู้ชมเป็นน้ำที่ ใบของหน่อนะครับได้คายน้ำออกมาทุกวันทุกวันนะครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับ ไอ้น้ำนะครับ ที่อยู่ในถุงนะครับที่ใบได้คายน้ำออกมา ทุกวันนะครับท่านผู้ชม ก็จะ อยู่ภายในถุงนะครับเพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มี น้ำนะครับ อยู่ภายในถุงนะครับท่านผู้ชมไม่ สามารถที่จะ ออกมาได้นะครับใน ส่วนที่ถุงที่เป็นก้นถุงอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนะครับ ถ้าเราไม่ยก ถุงที่เป็นถุงอยู่ตรงจุดนี้นะครับน้ำก็ จะอยู่ ข้างในนี้ตลอดเวลานะครับเพื่อรักษา ความชื้นในใบหรือก้านใบด้านบนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สาเหตุที่ ใบของหน่อนะครับได้คายน้ำออกมาเยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เนื่องมาจากว่า นะครับ หน่อแต่ละหน่อนะครับระบบรากได้ออกมา เยอะแล้วนะครับในช่วงที่ ตอนนะครับก่อนที่จะแยกออกมาจาก ต้นแม่นะครับท่านผู้ชม ก็ทำให้ระบบรากของ หน่อนะครับสามารถดูดน้ำดูดอาหาร เพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยง หน่อนะครับแล้วก็ก้านใบแล้วก็ใบได้นะครับท่านผู้ชม ก็ทำให้ ใบได้คายน้ำออกมา ทุกวันนะครับ ก็คายน้ำออกมาได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าหน่อนั้นก็ดูดน้ำได้เยอะนะครับจากระบบรากขึ้นมาหล่อเลี้ยงหน่อแล้วก็ใบและก้านใบนะครับท่านผู้ชม เป็นการดีนะครับเพื่อรักษาความชื้น ของใบนะครับแล้วก้านใบด้านบนนะครับก็ทำให้ หน่อนะครับ สมบูรณ์แล้วก็ ระบบรากจะออกมา ได้ดี ยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมเมื่อเรานำไปปลูกลงดินนะครับก็จะทำให้ หน่อนั้นฟื้นตัวได้เร็วนะครับ แล้วก็โตเร็วด้วยนะครับ ก็จะต่างกับหน่อที่ยังไม่ได้ตอนแล้วก็นำมาชำนะครับก็จะ ความสมบูรณ์ของหน่อนั้นจะช้านะครับบางหน่อก็อาจจะ ไม่รอดด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้า ในการชำนั้นไม่ดีพอนะครับก็จะทำให้หน่อนั้น ทีไม่ได้ตอนนะครับก่อนนำมาชำนะครับทำให้หน่อ เจริญเติบโตและฟื้นตัวได้ช้ามากนะครับ จะได้ช้ากว่าหน่อที่ตอนแล้วนำมาชำนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องดูกัน อีกระยะหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณ4 เดือนนะครับ ที่ชำหน่อตอนไว้ในถังดำแบบนี้นะครับ ระบบรากน่าจะออกมาเยอะแล้วนะครับ อีก3 เดือนข้างหน้านะครับ ก็จะนำไปปลูกลงดินนะครับ หน่อก็จะสมบูรณ์กว่านี้มากนะครับท่านผู้ชม นะครับระบบรากก็จะออกมาเยอะขึ้นนะครับเมื่อนำไปปลูกลงดินนั้นจะ ทำให้หน่อนั้น โตเร็วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ออกดอกแทงจันทร์ได้ไม่เกิน2 ปีนะครับ หลังจากที่ปลูกลงดินแล้วนะครับสำหรับหน่อตอนนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ